ซี เอ็น and Daddy B เว้ย
มันยังไม่จบหรอกสัตว์ยังไม่จบหรอกสัตว์ไอสัตว์มันยังไม่จบหรอกสัตว์ไอความฝันที่กูสดับมันยังไม่จบหรอกสัตว์ยังไม่จบไม่จบหรอกสัตว์ต่อให้กูล้มมีสักกี่ครั้งกูก็ไม่จบหรอกสัตว์ไอสัตว์ยังไม่จบหรอกสัตว์ยังไม่จบหรอกสัตว์มันยังไม่จบหรอกสัตว์ยังไม่จบหรอกสัตว์ไอสัตว์มันยังไม่จบหรอกสัตว์ไอความฝันที่กูสดับมันยังไม่จบหรอกสัตว์ยังไม่จบไม่จบหรอกสัตว์ตอนที่กูนั้นหัดเดินกูมีล้มกูลุกขึ้นปัดเข่าไม่ใช่สายธรรมะที่เข้าวัดเพื่อให้พระปัดเป่าแต่กูจะไม่เก่งถนัดแต่โอสคูแนวเก่าแต่กูไม่ใช่ผู้ที่ทำไม่ได้วันๆมีแต่ถนัดเห่า fuck shit ฟังกูสักนิดกูยังอินในสไตล์กูคิดถึงหาดใหญ่ เอ็ม ซี แล้วกูยังคิดถึงไทยสไตล์ครูผ่านไปเก้าปีก็ยังคงยืนจุดที่หลายหลายคนแม่งก็คงลืมแม้คนรอบข้างบอกมึงทำไม่ได้มึงทำไม่ได้หรอกแต่กูเมินเฉยทิ้งไว้กับคำถามที่กูไม่ได้ตอบกูเป็นคนยังไงนั้นกูคงตอบไม่ได้หรอกแต่ให้กูทิ้งสิ่งที่กูทำมาเก้าปีเดี๋ยวกูทำไม่ได้หรอกกูจะกำหมัดแล้วต่อยมึงตรงตามทางแทงกับมึงด้วยมีดและเลือดมึงไหลลงไปตามทางเพราะเวลาบิดขึ้นมันถึงเวลาที่กูต้องแลบเพื่ออุปสรรคมันรออยู่ตรงหน้ามันถึงเวลาต้องแยบพลามกูมันแพงไม่ได้ไม่ไว้เป็นเครื่องประดับใครๆก็รู้ว่าพวกกูเลียวนั้นมันไม่ใช่ในแค่ประวัติถ้าอยากจะหยุดกูไม่ใช่ทำแค่สกัดเพราะสิ่งที่กูทำแม่งกูรักไม่ใช่ทำแค่ถนัดมันยังไม่จบหรอกสัตว์ยังไม่จบหรอกสัตว์ไอสัตว์มันยังไม่จบหรอกสัตว์ไอความฝันที่กูสดับมันยังไม่จบหรอกสัตว์ยังไม่จบไม่จบหรอกสัตว์ต่อให้กูล้มมีสักกี่ครั้งกูก็ไม่จบหรอกสัตว์ไอสัตว์ยังไม่จบหรอกสัตว์ยังไม่จบหรอกสัตว์มันยังไม่จบหรอกสัตว์ยังไม่จบหรอกสัตว์ไอสัตว์มันยังไม่จบหรอกสัตว์ไอความฝันที่กูสดับมันยังไม่จบหรอกสัตว์ยังไม่จบไม่จบหรอกสัตว์
ยังไม่จบเว้ยแรงไม่หมดเว้ยกู comeback เพื่อกลับมาปลุกระดมเว้ยอย่าเพิ่งหดเว้ยไม่ไหวก็หลบเว้ยปักใต้มึงเทิดอลาพวกมึงแม่งเอาให้มันเว้ยกูแรปแบบไม่บัญญัติว่ามึงจะ new หรือ old school อย่าด่าคนอื่นว่า fake ถ้ามึงไม่ flow หัดดูทุกวันกูเอาแต่ไม่ talk in stu กับครูกูสร้างเป็นอาณาเขตให้มึงมา co กับกูอย่าเพิ่งมั่นใจใน flow ที่มึงเพิ่งโชว์จบไปรอคลื่นใต้น้ำตีกลับแล้วค่อยมาดูศพใครไม่ต้องมาคิดว่าคนอย่างกูจะล่อหมดไฟแต่กูจะล่อจนหมดมวลแล้วให้มึงทวนกดใครแล้วกูเพลินเกินเลยจุดจะหยุดเดินกูจะเดินต่อใครจะหยุดกูไม่ฉุดเชิญกูไม่เลือกแล้วทางฉันแต่กูจะขุดเนินเอาให้ลาดตาม feel กูพวกมึงโลแล้วจุดเติม
มันยังไม่จบหรอกสัตว์ยังไม่จบหรอกสัตว์ไอสัตว์มันยังไม่จบหรอกสัตว์ไอความฝันที่กูสดับมันยังไม่จบหรอกสัตว์ยังไม่จบไม่จบหรอกสัตว์ต่อให้กูล้มมีสักกี่ครั้งกูก็ไม่จบหรอกสัตว์ไอสัตว์ยังไม่จบหรอกสัตว์ยังไม่จบหรอกสัตว์มันยังไม่จบหรอกสัตว์ยังไม่จบหรอกสัตว์ไอสัตว์มันยังไม่จบหรอกสัตว์ไอความฝันที่กูสดับมันยังไม่จบหรอกสัตว์ยังไม่จบไม่จบหรอกสัตว์
ซี เอ็น Daddy B หาดใหญ่
C motherfucker.
ฮะ ไอ้เหี้ยมันรู้เหรอว่ากูจะอันเนี้ย อ๋อตีมั่วไอ้สัตว์เดี๋ยวมึง ไม่ตึงไม่ตึงไอ้เหี้ยนะกากกากแบบกากชิบหายอะ กดตีเป็นอย่างเดียว
อ้าวยังไม่จบเหรอ?